สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับสาวกกิเลนผยองทุกคนวันนี้ถึงใครจะหยุดปีใหม่แต่น้องตองกวินของเราก็ยังคงซ้อมซ้อมมุ่งมั่นออกกำลังกายเพื่อให้พร้อมทุกขณะครับ แม่คลิปนี้ก็เอามาฝากสาวๆอุลตร้าเมืองทองและกิเลนผยองทุกคนนะครับถือซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่ก็แล้วกันแม่เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่มีของขวัญมาให้จัดไปครับสำหรับสาวๆ
Yeah, I know, I know. When I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change.
อย่างนี้มันช่วยอะไรได้บ้างตอง
ก็ในเมื่อยังก็คือแบบตอนนี้ถอดเฝือกแล้วใช่ไหมพี่แต่ว่าแบบมันยังกำยังกำใช้แรงบีบมากไม่ได้ก็ก็เลยแบบเหมือนกับผมก็อยากจะเล่นตรงอกไงพี่ก็เลยเอาอันนี้มาคล้องแล้วดึงเข้ามาก็จะเมื่อยตรงอก
แล้วมันช่วยอะไรได้เยอะไหมไอ้เนี่ย
ก็ช่วยได้ครับพี่มันก็เหมือนออกกำลังกายเล่นเวทไปพี่แต่ว่าคือคือผมจะเลี่ยงในการใช้มือไปก่อน
อ่าฮะ
ก็ช่วงนี้เขาเขายังหมอเขายังไม่อยากให้แบบเหมือนกับไปออกแรงที่มือมากครับ
ไปออกเบาๆนี้ไปก่อน ยังเสียวอยู่ไหมครับตรงมือ
ใช่
ยัง
ยังเสียวอยู่ไหมก็ก็มีไอ้ตรงตรงที่เจ็บตรงกระดูกข้างหลังเนี่ยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแต่ว่าแต่ว่าคือตอนนี้ก็กายภาพให้มันเหมือนกับว่าขยับได้ตามเหมือนเดิมหมุนได้ตามปกติอะไรเงี้ยแล้วก็คือรอให้กระดูกตรงเนี้ยมันแข็งแรงดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเริ่มบีบเริ่มอะไรครับ
อืมโอเค สู้ต่อไป
สุดท้ายนี้ใครที่เดินทางในช่วงปีใหม่ก็ขอให้เดินทางในช่วงนี้โดยปลอดภัยนะครับขับรถอย่างมีสติเมาแล้วก็อย่าขับนะครับที่สำคัญอย่าดื่มกันเยอะนะครับห่วงสุขภาพกันด้วยเหมือนอย่างที่น้องตองของเราที่ห่วงและรักษาสุขภาพแบบสุดๆนี่ยังไงล่ะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคน
And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. The way you are, the way you are. Girl, you're amazing, just the way you are. When I see your face.
There's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah.